มาดูการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ ซึ่งพี่น้องมีส่วนสำคัญนะคะ ในการที่จะสามารถมีส่วนร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ค่ะ ในการเป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่องดูแลพื้นที่โดยปฏิบัติดังนี้นะคะ ขอให้ตรวจสอบพื้นที่หน้าบ้านรอบบ้านของตนเองหากพบวัตถุต้องสงสัย นั่นหมายถึงสิ่งของหรือวัสดุที่ไม่มีเจ้าของและวางผิดที่ผิดทาง อาจจะเป็นห่อพัสดุไปรษณีย์กระเป๋าเดินทาง รวมถึงสิ่งของอื่นๆที่บรรจุวัตถุอันตรายอยู่ภายในนะคะ ก็ให้รีบโทรแจ้งนะคะที่สายด่วนความมั่นคงนะคะ หนึ่งสามสี่หนึ่ง นะคะ หรือว่าที่เบอร์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้นะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ซึ่งหากพบวัตถุต่างๆเหล่าที่กล่าวมานะครับต้องห้ามแตะต้องหรือเคลื่อนย้ายวัตถุต้องสงสัยโดยเด็ดขาดตั้งสติและรีบออกจากพื้นที่ทันทีหากวัตถุต้องสงสัยระเบิดหรือเกิดประกายไฟให้หาที่กำบังที่แข็งแรงหากพบเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บต้องการความช่วยเหลือนะครับให้รีบโทรแจ้งสายด่วนหนึ่งหกหกเก้านะครับย้ำนะครับว่าหมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งเป็นหมายเลขที่เราย้ำกันเป็นประจำทุกครั้งที่เกิดเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นหมายเลขความมั่นคงที่ผู้ชมในพื้นที่ต้องจำให้แม่นยำนะครับเมื่อพบเห็นสิ่งผิดปกติก็หนึ่งสามสี่หนึ่งไว้ก่อนเลยครับ
ใช่ค่ะ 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 และส่วนของการพบเห็นวัตถุต้องสงสัยต้องทำอย่างไร นอกจากเราเรียนรู้แล้วเราต้องบอกคนในครอบครัวในชุมชนเราด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้